สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ สวัสดีอีกวันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ วันนี้วรดาก็ได้สินค้ามาเพิ่มเติมก็เยอะอยู่นะคะวรดาได้สินค้ามาสวยงามมากนะคะ สินค้าของวรดาจะไม่ลงทับถมกันนะคะ มาเป็นล็อตเป็นล็อตเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะคะ เราได้สินค้าดีๆงามๆมาแบ่งปันท่านลงไปแล้วคือผ้าสิ้นสี่ตะกอเลขชีกวงสองตะกอนะคะ วันนี้รอบนี้ในคลิปที่วรดาจะยืนอยู่นี้คือเป็นผ้าคลุมไหล่ใหญ่ เอ เอ พรีเมียมตัวนี้นะคะ หากท่านใดอยากได้ผ้าตัวนี้ก็ทักทายมานะคะ ราคาเต็มผืนละเก้าร้อยวรดาก็ยังจัดขายโปรอยู่นะคะทุกนี้จัดขายโปรให้ท่านอยู่ห้าร้อยห้าสิบหากท่านใดสนใจทักมานะคะห้าร้อยห้าสิบเป็นลายทั่วไปเนาะแต่ถ้าเป็นลายพิเศษลายกวงลายแอดอกไม้ก็จะเป็นห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ขอให้ท่านทักทายมา แต่ในคลิปนี้ของเรามีแต่ลายทั่วไปนะคะ แล้วก็ยืนอยู่ห้าร้อยห้าสิบจริงๆต้นทุนก็สูงแล้ว แต่เราก็ปรับราคาให้ท่านไม่ได้ เพราะเรา คิดว่าท่านเคยซื้อราคานี้ก็พิเศษแต่ตัดเลยนะคะ หากท่านใดอยากได้ผืนนะคะ ผืนนี้ก็โอเคนะคะ ผืนนี้ก็โอเคไหมคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เดี๋ยววรดาจะยก ยกยกผืนนี้ละค่ะ ยกให้ท่านเลยนะคะ เพื่อท่านจะได้สินค้างามๆ เห็นไหมคะ ลายสวยลายงามลายมาใหม่นะคะ ทุกผืนนี้มาใหม่วรดาเพิ่งมาวันนี้นะคะ ทุกผืนทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วก็ให้ท่านห้าร้อยห้าสิบนะคะ หากท่านใดสนใจอยากเอาไปฝากไปต้อนก็โอเค เพราะสินค้าของเราขายแน่นอนค่ะ ราคานี้เราขายไม่ได้แบบเมคราคาเยอะนะคะ เอาราคาที่พออยู่ได้ท่านก็ซื้อได้แบบสบายๆนะคะห้าร้อยห้าสิบจากราคาเต็มเก้าร้อยมาดใส่กล่องแบบนี้เป็นของฝากของต้อนได้คือกล่องของเขาแบบนี้นะคะ อันนี้วรดาก็ขายต้นทุนนะคะ กล่องละสามสิบบาท หากท่านใดอยากได้กล่องก็ทักทายกันเข้ามานะคะ กล่องนี้เป็นกล่องใส่ผ้าคลุมไหล่กล่องละสามสิบนะคะ ท่านใดอยากได้เพิ่มเติมทักมานะคะ พิเศษเลย อันนี้นะคะสวยแท้แน่นอน number หนึ่งนะคะวรดายกไปแล้ว number หนึ่งสวยแท้แน่นอน หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ งามมากวรดาจะโชว์ไว้เลยนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่สองนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ ลายแปลกเป็นคามน้ำทะเลสวยเนื้อดีนะคะ เราก็มาแบ่งปันท่านดูเลยนะคะ ผ้าของเราแต่ละผืนงามมากนะคะ ผ้าของเราแน่นอนเนื้อสวยนะคะ เนื้อสวยเนื้อดีนะคะ โอเคไหมสินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอน เราแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษสุดๆ จากผืนละเก้าร้อยเราไม่ขาย เราขายเพียงห้าร้อยห้าสิบราคาเดิมนะคะ ให้ท่านพิเศษนะคะ ทุกอย่างมีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเราให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบ ผ้าตัวนี้กว้างแปดสิบหรือบางทีก็เจ็ดสิบแปดนะคะ เพราะว่าผ้านี่ เผื่อทำขอบทำอะไรมานะคะ ก็เลยเรียกว่าเจ็ดห้าถึงแปดสิบประมาณนั้นนะคะ อันนี้มาตรฐานของผ้าตัวนี้มาตลอดตั้งแต่กำเนิดเกิดเป็นผ้าคามก็คือขนาดนี้เลยนะคะ เรียกว่าผ้าพื้นใหญ่นะคะ ผ้าพื้นใหญ่แล้วก็ยังจัดแบ่งปันท่านเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามาได้ค่ะ เป็นผืนที่สามนะคะผืนที่สามนี้ก็สวยผืนที่สามนี้ก็สวยเป็นสีเหลืองท่านดูลายนะคะเป็นลายเหมือนกันลายขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคเห็นไหมคะสวยค่ะตัวนี้ ลายขอข้อเกี่ยวลายเกล็ดนะคะเกล็ดตามตัวท่านนะคะเราก็พิเศษให้นะคะพิเศษไปเลยนะคะ number สามนะคะ number สามจากผืนละเก้าร้อยเราก็ให้ท่านพิเศษสุดๆเลยนะคะเพียงห้าร้อยห้าสิบหากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะหากท่านใดอยากได้สินค้าโอเคไหมสินค้าของเรามีแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษสุดๆไปเลยสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะเราแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษผ้าทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะกำหนดของเขาสองเมตรแต่อันนี้สองเมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ มาอีกนะคะอันนี้ number สี่นะคะ number สี่นี่ก็สวยค่ะเป็นสีครามมือสีเดียวกันกับวรดาสะพายนะคะแต่เป็นคนละลายขอให้ท่านดูนะคะท่านอยากได้พื้นไหนเนี่ยค่ะทักทายมาสวยค่ะผ้าของเราทุกผืนงามแท้แน่นอนนะคะหอมคามยังหอมหอมคามอยู่เลยนะคะเรามาแบ่งปันกันนะคะในราคาห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น จริงๆแล้วผ้าตัวนี้ต้องขายเก้าร้อยบาทแต่เราขายให้ท่านเพียงห้าร้อยห้าสิบสินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบมีจริงพร้อมขายผ้าทอมือแท้สกลนครเป็นผ้าคลุมไหล่เนื้อนิ่มๆนะคะเนื้อนิ่มๆสีตะกอทั้งทางพุ่งและทางยืนนะคะดูลายเลยนะคะสวยสวยสวยสุดๆเลยนะคะ number ห้านี่ก็สวยเป็นสีชมพูนะคะหอมหอมคามเห็นไหมคะสีสวยงามมากสีชมพูออกกีบบัวนะคะ ท่านดูเลยนะคะผ้าของเราสวย สีชมพูออกกีบบัวท่านดูเลยนะคะท่านดูเลยนะคะเนี่ยผ้าตัวนี้สวยสุดๆสวยงามมากขอให้ท่านทักขอให้ท่านแคปได้นะคะโอเคนะคะเรามาต่อนะคะต่อต่อนะคะตัวนี้นะเพราะว่ามีลูกค้าโทรมาทักอยากได้สินค้าโอเคเรามาตัวนี้สีสวยนะคะสีกีบบัวนะคะกีบบัวนะคะกีบกุหลาบเข้ม number ห้าเราก็แบ่งปันท่านไปเหมือนเดิมห้าร้อยห้าสิบท่านใดสนใจนะคะ สวยสวยมากผืนนี้สวยได้ยินแบบแม่กี่ทอบอกว่าผืนนี้น่ะ จะเอาไปอเมริกาแต่พอดีท่านไม่ได้มาประมาณนี้ก็เลยเอาออกมาขายเนี่ยสวยสวยมากท่านบอกว่าท่านซักให้แล้วนะคะผืนนี้สวยงามมากนะคะ มาอีกนะคะตัวนี้ number หกอันนี้เราก็มีอยู่ประจำค่ะตัวนี้เป็นสีขาวสีขาวขอบคามนะคะขอบคามขาวนี่สวยสะอาดสดใสเลยนะคะท่านดูเลยนะคะท่านไม่ต้องกังวลว่าซักแล้วจะออกกลิ่นกันนะไม่กินนะคะแน่นอนไม่กินค่ะผ้าคามของเราเป็นผ้าคามย้อมด้วยน้ำคามธรรมชาติไม่ออกกลิ่นนะคะอันนี้ number หกนะคะหากท่านใดอยากซื้อไปฝากไปต้อนก็อย่างวรดาว่านั่นแหละค่ะมีกล่องใส่นะคะ กล่องละสามสิบบาทหรือท่านไม่ใส่กล่องวรดาก็ห่อแพ็กเกจผ้าคามให้อยู่แล้วฟรีนะคะวรดาไม่ได้คิดเพิ่มเติมนะคะห่อแพ็กเกจให้ฟรีไม่ได้เพิ่มเติมนะคะเพราะทุกอย่างเราก็มีแพ็กเกจผ้าคามแล้วก็ชื่อร้านวรดาเพื่อท่านอยากได้ท่านก็ทักมาอีกครั้งได้หรือเข้าไปดูในช่องต่างๆที่วรดานะคะ Facebook ก็มีเพจก็มี YouTube ก็มีนะคะโอเคไหมสวยค่ะท่านใดสนใจผืนนี้ทักมานะคะ ต่อมาเป็น number เจ็ดนะคะ number เจ็ดตัวนี้ก็สวยนะคะลายงามมากลายมามงามเออตัวนี้ก็เหมือนกับผ่านการซักมาแล้วเห็นไหมคะสวยค่ะผ่านการซักมาแล้วเพราะว่าบางทีคุณแม่ท่านจะเอาเอาไปอเมริกาจะต้องซักให้แต่พอดีท่านไม่ได้มานะคะก็เลยแม่กีทอเลยเอาออกมาขายก่อนเผื่อท่านจะมามันนานเนาะโอเคเห็นไหมคะสวยผ้าของเราตัวนี้ผ่านการซักแล้วเราเราจับดูก็รู้แล้วแม่กี่ทอก็บอกเราเลย number เจ็ดนะคะสวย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 มากผ้า <coughs> คลุมไหล่ใหญ่นะคะ ผ้าคลุมไหล่ใหญ่พิเศษเลยนะคะพิเศษไปเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นจากผืนละเก้าร้อยนะคะเรายังแบ่งปันท่านอยู่นะคะแบ่งปันท่านพิเศษห้าร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะ number แปดเดี๋ยววรดาจะยกเป็น สีนี้ก็แล้วกันสีม่วงโอ้โห ม่วงงามมากนะคะม่วงละเอียดม่วงจริงๆนะคะตัวนี้ท่านดูเลยนะคะ อันนี้ก็ผ่านการซักแล้วนะคะท่านดูเชิงดูลายงามมากนะคะงามมากจริงๆเราก็แบ่งปันท่านให้ท่านเหมือนเดิมนะคะห้าร้อยห้าสิบสีม่วงม่วงสวยจริงๆนะคะผืนนี้ม่วงงามมากงามจริงๆงามพิลึกพิลือนะคะก็แบ่งปันให้ท่านเพียงห้าร้อยห้าสิบ ทุกอย่างมีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆๆเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบจากผืนละเก้าร้อยนะคะทุกๆอย่างมีจริงพร้อมขายทุกๆอย่างมีแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะสุดๆเลยค่ะ มาอีกแล้วอันนี้ number เก้านะคะตัวนี้ก็สวยท่านดูเลยนะคะลายกีบหัวใจบางทีก็ไม่มีเลยนะคะลายนี้นะคะลายนี้รู้สึกจะมานานๆจะมารอบหนึ่งนะคะสวยค่ะลายกีบหัวใจงามมากนะคะลายกีบหัวใจแล้วก็มายกให้ท่านพิเศษเหมือนกันห้าร้อยห้าสิบนะคะทุกๆอย่างมีกิ่งพร้อมขายทุกๆอย่างเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านผ้าทั้งใหญ่ทั้งยาวเป็นผ้าทอมือแท้สกลนครผ้าคามนะคะผ้าคาม handmade นะคะ handmade เป็นใยใยฝ้ายนะคะทางยืนทางพุ่งทางยืนไปทางนี้เป็นผ้าฝ้ายนิ่มๆเหมือนกันนะคะห้าร้อยห้าสิบหากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะทุกอย่างเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านท่านดูลายเลยนะคะงามมากๆงามจริงๆมีลายและผืนนะคะในคลิปนี้ มาอีกแล้วตัวนี้ number สิบนะคะ number สิบนี่ก็สวยนะคะเป็นสีชมพูออกบานเย็นแต่เป็นบานเย็นกีบนะคะตัวนี้ นะคะท่านดูเชิงดูลายท่านดูนะคะแต่ละผืนแต่ละอันผ้าของทุกอันทุกผืนไม่เหมือนกันนะคะทุกๆผืนลายไม่เหมือนกันทุกๆอันผ้าแตกต่างกันนะคะเพราะความละเอียดนะคะความละเอียดวรดาจะเลือกผ้าละเอียดสุดๆเลยวรดาจะไม่เอาแบบสุกเอาเผากินวรดาจะไม่เอาผ้าที่ขอบไม่สวยไม่ไม่ละเอียดนะคะเพราะขายไปแล้วมีปัญหาเราเอาเท่าที่เราเอาได้นะคะเราคิดว่าสวยสุดๆแล้วเมื่อขายไปแล้วไม่ต้องมีปัญหามาแก้ไขนะคะห้าร้อยห้าสิบแบ่งปันท่านเลยนะคะท่านใดสนใจรับเลยแล้วก็มาผืนนี้เป็น number สิบเอ็ดนะคะเป็นผืนสุดท้ายเพราะคลิปนี้เรามีทั้งหมดสิบสองผืนนะคะลายนี้ท่านดูเลยนะคะลายดอกอินทนินลายดอกอินทนินนะคะ ทุกๆอย่างสวยทุกๆอย่างอันนี้เป็นออกส้มนะคะเห็นไหมคะออกโอรสส้มแป้นเลยนะคะสวยค่ะผืนนี้ก็งามนะคะไม่ใช่ไม่งามนะคะสวยเราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบเหมือนกันหากท่านใดสนใจทักมาเลยหากท่านใดต้องการสินค้าตรงหน้าปกก็ทักมานะคะ add ไลน์จากเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก add ไลน์มาได้นะคะทุกๆท่านที่อยากได้สินค้าทอมือก็ทักมาที่เพจวรดาผ้าครามเบอร์ช่อง YouTube วรดาผ้าครามนะคะ number สิบเอ็ดท่านดูเลยนะคะสวยดูเชิงดูลายของเขาสวยแท้แน่นอนทุกๆอย่างตรงหน้าปกนะคะทุกๆอย่างตรงหน้าปกเป๊ะเป๊ะเลยนะคะ นะคะแล้วก็มาผืนนี้นะคะเป็นผืนที่สิบสองนะคะผืนที่สิบสองที่วรดาคุมอยู่นี้นะคะหากท่านใดสนใจก็ทักบอกว่าอยากได้ผืนที่วรดาคุมคือผืนนี้นะคะที่วรดาคุมคือผืนนี้ number สิบสองนะคะนี่ค่ะยกให้ท่านเลย number สิบสองผืนที่วรดาคุมนะคะท่านใดสนใจทักมาได้ค่ะ โอเคนะคะทุกอย่างทุกผืนสวยสวยทุกผืนจริงๆมาวันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาดูท่านเข้ามาชมท่านอยากได้ผืนไหนก็ทักทายมานะคะเป็นผ้าเส้นเป็นผ้าพันคอเป็นผ้าคลุมไหล่มีแท้แน่นอนนะคะขอบคุณทุกท่านที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมและกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาเพิ่มเติมด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาค่ะขอบขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนบ๊ายบาย